ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มี Nx ห้าร้อย นะครับ อัปเกรดนะครับ สปริงโช้คหลังนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะ สปริง Touring นะครับ ไม่ต้องบรรทุกหนักได้ไหมได้นะครับ อยู่ที่การปรับเซตนะครับเดี๋ยวเราจะเซตโช้คหน้าด้วยนะครับโดยน้ำมันของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ให้ตัวได้อย่าง smooth นะครับ จะไม่สั่นไม่ตีมือชานะครับ ส่วนโช้คหลังเนี่ย เมื่อเรา full load ท้ายมันจะไม่ห้อยนะครับ เหมือนโช้คเดิม โช้คเดิมสปริงมันให้มาประมาณหนึ่งนะ ก็ทำการถอดโช้คนะ Nx ห้าร้อย ออกมา โช้ค Nx ห้าร้อย กับตัว CB500X ตัว gen สุดท้ายก็คล้ายๆกันนะครับ ฝาแตกต่างกันนั่นเอง ฝานั้นจะใหญ่กว่านะครับ ก็ไขด้วยประแจที่เป็นอลูมิเนียม การทำงานก็ต้องมีการอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ผลงานออกมาดีนะฝาอลูนะครับก็ต้องหาวัสดุที่มีความความแข็งพอๆกันวันนั้นมันก็จะไม่กินกันนะครับ ถ้าอันนึงแข็งอันนึงนิ่มนะแข็งชนะนิ่มนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทางวิศวกรรมเดี๋ยวเราจะทำการถอดทำความสะอาดนะครับ ระบบวาล์วนะครับ ข้างนึงจะเป็น compression ข้างนึงจะเป็น rebound เราก็ต้องทำความสะอาดให้หมดนะครับ drain น้ำมันเก่าออกมา แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้มี flow น้ำมันที่ดีนะลูกค้าที่มาทำโช้คกับผมเนี่ยคือเขาจะประทับใจตรงนี้แหละ มันไม่ใช่เป็นการแบบว่าทำมั่วๆนะครับ มันเป็นการทำอะไรที่เป็นไปตามหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เคยโฆษณาในเพจสาธารณะนานแล้วทำไมลูกค้ายังมานะครับ นี่คือจุดที่ผมขาย ผมขายคุณภาพนะครับ ผมขายความพอใจ การ setting level หนึ่งนะครับ จะไม่รวมถึงการซ่อมซีล การรับประกันซีล ถ้ามันรั่วเราก็เปลี่ยนซีลซ่อมซีลนะมีอะไหล่ของ Honda นะครับ อะไหล่แท้บริการเพื่อนๆ ราคาไม่ได้ถูกนะครับ เพราะว่าค่าซีลอย่างเดียวเนี่ยก็พันพันหกพันเจ็ดแล้ว ถ้าใครบอกว่ารวมน้ำมันรับจบพันห้าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ของแท้นะครับ เพราะว่าต้นทุนซีลอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้ว ไหนจะค่าแรงค่าน้ำมันโช้ค ตัวนี้ใช้น้ำมันโช้คค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นโช้ค upside down นะใช้เท่าไหร่ไม่ต้องถาม ผมไม่ได้รับสอนนะครับ มีคนเสลอมาถามด้วยนะ ผมโฆษณานะ คุณดูผมทำคลิปเนี่ยคุณก็ต้องรู้แล้วเราไม่ได้ขายคอนเทนต์นะครับ เราขายโฆษณาเราขายงาน ดูแล้วถ้าชอบก็แวะสำหรับคนที่ต้องการซื้อความสะดวกสบาย ไม่ต้องไปมั่วนะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือ ไม่ต้องไปมั่วเองบางคนมาถามเนี่ยใช้น้ำมันเท่านี้ใช่ไหม <laughs> ผมฟังตัวแรกผมก็ขำโอ้คุณไปเอามาจากไหน เข้าร้านเถอะเราทำอย่างเงี้ยนะรื้อไปรื้อมาโช้คช้ำหมดนะครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการ setting โช้คหน้าน้ำมัน Ohlins ไร้ริ้วรอยนะครับงานอันเก่ายุคแรกๆนะอาจจะประแจอาจจะยังไม่ค่อยได้มาตรฐานใช้บล็อกเหล็กนะทุกร้านใช้บล็อกเหล็กหมดเลยเอากระดาษรองเอามันก็จะทิ้งริ้วรอยไว้บ้างพูดตามความเป็นจริงนะผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหร้านผมแม่งไร้ริ้วรอยสุดยอดในปัตตภีไม่ใช่นะครับทุกร้านมันมันมีการพัฒนาการมันมีการเจริญเติบโตนะการใช้เครื่องมือหลังๆเนี่ยลูกบล็อกพวกนี้นี่แทบไม่ได้หยิบเลยนะครับเพราะว่าเรามีประแจที่เป็นทำจากอลูมิเนียมมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนี่เอาไว้ไขล้อไขเพลานะใหญ่ๆดูกตินะครับเนี่ยพวกนี้ดูกติก็ยังต้องใช้อยู่เพราะว่าพวกนั้น torque มหาศาลนะแล้วก็บล็อกกับล้อนะครับแข็งแรงนะฮะเป็นเหล็กก็จะเสมอกันนำโช้คที่เรา setting เรียบร้อยมาประกอบใส่รถนะครับไขด้วยมือก็มาจบด้วยประแจ torque กัน ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับโช้คหน้านะครับ ใช้เวลานะครับไม่ได้ว่าทำสามสิบนาทีเสร็จครับทุกจุดนะครับไข torque หมดทำโช้คหลังกันต่อครับอัพเกรดสปริงหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับสำหรับรถปิ๊บสามใบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วรถปิ๊บสามใบเนี่ยมันต้องการสปริงที่มันมีค่ามากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย full load เขาอยู่แค่ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบโลก็แย่แล้วนะอัพเกรดสปริงนะครับก็ต้องถอดออกมาก็เหมือนเราต้อง
สงครามนั้น ว่าโอโตบอกว่านี้น่าจะไม่เคยเข้าทำงาน
รื้อเพื่อที่จะติดตั้งเข้าไปใหม่
พยายามตระเวนที่นอนฟูดเมื่อทำงานในวันตรง
น็อตพวกนี้สิบนิวตันนะไขมาเกินหมดเลยนะพักได้เลยนะครับ
สิ่งสุดท้ายที่เชอรี่กลับมาในวันนี้มันจะเปลี่ยนไป
น็อตยึด ตัวที่จะมาเปลี่ยนเกียร์นะครับก็แน่นนะครับ
ที่เข้าห้องมา มีสายโทรศัพท์หนึ่ง
แน่นเวอร์นะครับ
นี่คือเชอรี่ที่บอกพี่โออยู่เชอรี่ในห้องพยายามจะลุกขึ้นที่เตียงทีวี
ไม่รู้ไปทำมาจากที่ไหนไม่ใช่ลูกค้าร้านเราต้องรื้อใหม่นะใช้เวลานิดนึงนะครับก็มีแต่
ก่อนที่ภาพจะตัดย้อนกลับมา
ความประหลาดใจนะครับถอดออกมาแต่ละอย่างต้องใช้ด้วยเหรอครับ
ในเย็นของวันหนึ่งบ้านนั้นหญิงสาวกำลังทำสิ่งใด
กาวสองหน้ามาลองไว้ตัวนี้จริงๆแล้วมันฟิตพอดีกันนะครับ
ครอบครัวของแอนกำลังจะเริ่มจะอาบน้ำ และโทรมาถึงแล้ว
fit fit ในที่นี้คือพอดีนะครับไม่ใช่ว่าฟิตแบบคนไทยนะคนไทยคือฟิตคือเล็กไปแต่จริงๆฝรั่งฟิตแปลว่าพอดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งแหวนนะครับอยู่ๆเอามาลอง
เริ่มนั้นคนส่งของ มันสามารถช่วยเธอได้ความ เราพวกเขาต้องทำเวลาก่อนจะขี่รถจากไปในทันทีอย่างไร มันสามารถยกของทั้งหมดขึ้นไปได้
ลองโช้คเฉยเลยนะแหวนตัวนี้จริงๆแล้วอยู่หูบนนะครับ
ได้สำรวจรอบๆรีบเรียกช่างไม้คนหนึ่งในการทำไม่ลง
มั่วมากนะครับ อันนี้ถึงว่าทำไมแกะแล้วมันไม่ค่อยออกนะครับ
เริ่มจากบ้านสามีเธอโชคดีที่เขากลับมาก่อนถึงแม้เขาจะยังอยู่เพียงก็
น็อตก็ไม่มีรอยของน้ำยากันคลายมั่วดีจัง ถอดโช้คออกมานะครับ เอามาเทียบให้ดูนะสปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันกับ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันนะ จะเห็นได้ว่าขนาดต่างกัน
นี้ได้รับการประกันตัวเพื่อ
นะครับ ขดสปริงจะเล็กกว่าเอาเวอร์เนียจับเนี่ยก็จะรวมเลยรถ
ว่า ทำประธาน
Touring นะครับรถ Touring แนะนำเบอร์
พฤ
หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ เพราะว่า
วั
ตัวนี้สเปคเขาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะครับ maximum load ส่วนใหญ่แล้วจะเกินนะครับ ถ้ามีคนซ้อน สอง คนเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็ทะลุแล้ว สมมติว่า แปดสิบ แปดสิบ กับ หกสิบใช่ไหมคนขี่คนซ้อน แล้วไหนจะของอีกสัมภาระอีกไม่พอนะครับ ก็แนะนำให้อัปเกรด ตัวนี้จะดีกว่าของ Ohlins นิดนึงตรงที่ว่าเส้นรอบวงรอบนอกเนี่ยมันจะผอมกว่า ถ้าเกิดว่ามันอ้วนเท่ากันนะปัญหาที่จะตามมาคือมันจะโขกนะครับ มันจะโขกในช่วง swing arm ด้านล่าง ถ้าว่าเด้งแรงโขกปกๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหานะครับ ในประเทศไทยไม่มีแล้วนะ Ohlins ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ ก็เอามาแค่จำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งซื้อได้ หรือว่าจะส่งโช้คมา service แล้วก็ให้ผมติดตั้งมีไม่เยอะนะครับ เอามาแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวครับไปครับลงมือติดตั้งสปริงแล้วก็ปรับค่า sag ให้เหมาะกับน้ำหนักของผู้ขับขี่กันนะคันนี้ติดตั้งมามั่วมากไม่รู้ร้านไหนน่าจะไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายน็อตด้านบนก็ไม่ได้ไขมานะไขมาหลวมๆนะสกินนิดเดียวออกเลย ซึ่งมันผิดปกตินะครับ
เป็นกัปตันเรือกุ้งแต่เจนนี่มาบอกเธอทำไมเขาก็เลยแนะนำตัวว่าเขามีชื่อเบนจามินแต่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกมีโอกาสเขาจะเดินทางไปหาเจนนี่เจนนี่จะทำงานอยู่ที่บ้านนี้โดยทางเจนนี่ฟอเรสบอกว่าเขาจะถูกส่งไปที่เวียดนามไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่แต่ก่อนที่เจนนี่จะไปเธอก็สั่งฟอเรสไว้ว่า
ก็เรียบร้อยนะสำหรับการ
พอมาถึงแล้วก็โอ้โห ผู้ชายคนนี้ก็คือผู้หมวดแดนเขาก็เป็นคนดูแลของค่ายทหารนี้
อัปเกรดสปริงหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันนะครับ สเปค Touring นะเราก็ทำการติดตั้งลงไปปรับ sag ให้เหมาะสมนะครับแล้วประกอบเบาะประกอบ
ดูแลดูแลเลยเพราะว่าตระกูลของเขา แล้วก็วันที่นี่สถานที่ทุกคนก็ต้องพากันออกลาดตระเวนเพื่อที่จะตามหาว่าเจนนี่
ปิดแผ่นปิดด้านข้างนะครับ ไข torque เรียบร้อยนะครับ
บ้างหรือเปล่า ระหว่างที่ลาดตระเวนเขาก็ได้เจอเพื่อนเรือกุ้งฟอเรสต์กัมก็ได้ใบรับปลดประจำการ
ตอนมานี่ torque มั่วซั่วมากนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเล่นปิงปองอีก จากนั้นฟอเรสต์กัมก็วิ่งกลับบ้าน แล้วพอเขาทางไปหาครอบครัวของบัปป้า เพื่อที่จะไปบอกว่าเขาเนี่ยให้สัญญากับบัปป้าเอาไว้ว่าจะมาเป็นกัปตันเรือกุ้งด้วยกันแม่และข้าก็ไม่มี
เรียบร้อยนะครับไข torque นะครับ ถ้าไม่ได้ไข torque มันก็จะไม่แน่นหรือว่าแน่นเกินไปนะอลูมิเนียมพวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่า
มันไม่มีใครอยากเป็นชาวประมงหรอกฟอเรสต์ก็ไม่ได้เรือประมงเขาก็ตัดสินใจเอาเงินที่เหลืออยู่ไปซื้อเรือลำใหม่อยู่ดีแล้วจากนั้นเขาก็ได้เป็นกัปตันเรือที่มันอยู่คนเดียวนี่แหละพอฟอเรสต์กัมไปให้ความรู้ผู้หญิงที่
over torque นี่เดี๋ยวเป็นเรื่อง นะครับน็อตพวกนี้นี่ห้ามหมุนเล่นหมุนเล่นแล้วเดี๋ยว จะเสียนะครับ คุณจะเสียใจเลยแหละ ครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะ Ohlins นะครับ ติดตั้งสปริงอัพเกรด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ